สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิก โอ้ยวันนี้รู้สึกเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คือแบบวันนี้คุณผู้ชมส้มได้ดื่มน้ำดีๆ เป็นน้ำที่มีคุณภาพได้ระดับมาตรฐานสากลด้วยนะนี่ เหล่าสมาชิกเคยกินกันหรือยังคะ เคยดื่มกันหรือยังคะ เจ ซี Drinking Water นะคะ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยใครที่แบบโอ่งไม่ต้องพูดเยอะเนาะ สำหรับคนที่เป็นเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin ไม่เคยกินน้ำของ เจ ซี คุณเอามา ก็เป็นน้ำดื่มอะค่ะ ที่ต้องบอกว่าทานแล้วส้มว่าส่วนตัวส้มชอบชอบรสชาติมันนะ อร่อย แล้วก็เป็นน้ำดื่มที่รับมาตรฐานระดับสากลนะสำหรับคนที่กระหาย หรือว่ารู้สึกว่าอยากคลายร้อนแช่เย็นๆนี่ฟินมากๆ ต้องน้ำดื่ม เจ ซี Drinking Water เท่านั้น ถ้าอยากลองมีทั้งหมด สอง ขนาดค่ะ ด้านหลังเขาจะบอกเลยนะ อันนี้เป็น หกร้อยมิลลิลิตร ก็ขนาดที่ดื่มได้เอ่อหนึ่งคนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่รู้สึกว่าโอ้เราเป็นแบบ เจ ซี แบบสายเลือด เจ ซี เลยอะซื้อไปเลยมีหนึ่งขนาด หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร เอาไว้ดื่มนะคะ คลายร้อนไว้รู้สึกว่าอยากชื่นใจ อยากได้น้ำดื่มที่มีมาตรฐานระดับสากลที่สำคัญโลโก้เขาสวยมากนะคะ เจ ซี Drinking Water ค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะ เป็นน้ำดื่มที่ดีมีคุณภาพของ JoinAndCoin ค่ะ สนใจก็ไปซื้อกันได้นะ หนึ่ง เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีแน่นอนอันนี้ชัวร์แต่ว่าถ้าเกิดอีกหนึ่งช่องทางอยากซื้อแบบง่ายๆ ก็กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เจ ซี M-Commerce นะคะแล้วก็เลือกเนี่ยแหละค่ะ เจ ซี Drinking Water นะคะ รับรองว่าดื่มแล้วไม่ผิดหวังสดชื่นแน่นอนเพราะส้มก็ดื่มเหมือนกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะเราสมาชิกเจอกันได้ครั้งหน้า เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีอะไรมารีวิว ก็ต้องติดตามละกันว่าผลิตภัณฑ์ JoinAndCoin เขามีเยอะจริง แล้วก็เป็นของดีที่มีคุณภาพด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วเดี๋ยวไปดื่มน้ำที่อร่อยๆ แล้วก็สดชื่นก่อนนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ